สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมอาจารย์การวัฒนประทีป
ดิฉันอาจารย์บุญยนุชสุธาพจน์
เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม โดยในครั้งนี้ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธี ณ หอประชุมใหญ่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
และในครั้งนี้ครับมีมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน แบ่งเป็นระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ คณะบัญชี คณะเทคโนโลยี และคณะศิลปศาสตร์ ระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตครับ
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีศักดิ์จามรมาน อุปนายกสภาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ในนามคณะกรรมการสภาวิทยาลัย คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และบัณฑิต วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ฝ่าพระบาททรงพระกรุณาเสด็จมาในพิธีประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนี้ นับเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่วิทยาลัยเทค
อธิการบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ขอประทานพระอนุญาตกราบทูลรายงานกิจการของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามใน
นางสาวธมนวรรณพันศรี นางสาวธัญลักษณ์นิติเจริญพล
นายธงชัยโพพิกุล นายธงชัยวรพืช นายณัฐวุฒิทองอ้ม นายพงศักดิ์เชษฐศิริ
นางสาวกุสุมาภักดี นายปิยพลกุโนปการ นางสาวอุสารัตน์แซ่ซื้อ
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ขอปฏิญาณต่อที่ประชุมนี้ว่า ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาท จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพ ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุข ของเพื่อนมนุษย์ดังนี้ เกล้ากระหม่อมฉันขอประทานพระอนุญาต ให้บัณฑิตใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามทุกคน ทำพิธีปัดผู้หมวกปริญญาจากขวาไปซ้าย เพื่อเป็นเครื่องหมาย แห่งความสำเร็จการศึกษา และยึดมั่นในคำปฏิญาณในวันนี้ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกวาระหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิ และบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในการศึกษา ความสำเร็จในการศึกษาที่บัณฑิตแต่ละคนได้รับในวันนี้ นับเป็นรากฐานอันสำคัญของการสร้างความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเองให้มียิ่งขึ้น ทั้งในด้านชีวิตหน้าที่การงานและสังคม การที่บัณฑิตจะสร้างความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าได้อย่างแท้จริงตามเจตจำนงและเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้นั้น นอกจากจะต้องอาศัยวิชาความรู้ที่ได้ศึกษาอบรมมา ยังจะต้องมีคุณสมบัติประจำตัวที่สำคัญยิ่ง คือบัณฑิตต้องไม่ทอดทิ้งหรือหยุดยั้งการศึกษา ค้นคว้าทางวิชาการ หากแต่จะต้องเอาใจใส่ขวนขวายตลอด พยายามศึกษาค้นคว้าให้มีความรู้กว้างขวางลึกซึ้งยิ่งขึ้น ประการที่สอง บัณฑิตจะต้องนำวิชาความรู้ที่สั่งสมมานั้นออกมาปฏิบัติงานให้ได้ผล ทั้งในส่วนที่เป็นประโยชน์ของตน และส่วนที่เป็นประโยชน์ของประเทศชาติ ประการที่สาม บัณฑิตจะต้องตั้งตนไว้ชอบ หรือการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี มีศรัทธายึดมั่นในกฎหมาย ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ตลอดจนมีความเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมและบ้านเมือง เพื่อประคับประคองชีวิตให้ห่างไกลจากความเสื่อมเสียทั้งปวงที่มาแผ้วพาน อีกทั้งยังเป็นที่เคารพนับถือยกย่องในสังคมด้วย จึงใคร่ขอให้บัณฑิตทั้งหลาย ควรได้พยายามปลูกฝังสร้างสม สร้างสมคุณสมบัติประจำตัวดังกล่าวมานั้นให้มีขึ้นในตน เพื่อช่วยสร้างเสริมให้บัณฑิตแต่ละคนสามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปปฏิบัติการงานทุกอย่างในทางสร้างสรรค์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะทำให้ประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต พร้อมด้วยชื่อเสียงเกียรติยศดังที่ทุกคนปรารถนา ขออวยพรให้บัณฑิตรวมทั้งผู้ที่มาร่วมในพิธีนี้ทุกคนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ประสบความวัฒนาผาสุขสวัสดี และความสำเร็จสมหวังทุกเมื่อไปค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ และในขณะนี้พิธีประทานปริญญาบัตรแก่มหาบัณฑิตและบัณฑิต วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ดิฉันและคณะกรรมการการจัดงานต้องขอขอบคุณและลาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ได้ในพิธีประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ